ฉันก็จะรักเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เหนื่อย
พี่ตูน
เหนื่อยยังคะ เหนื่อยยังคะ
ครับ
เหนื่อยยังคะ เหนื่อยไหมคะโอ้ยมีจังหวะให้ด้วยน่ารักมากๆเหนื่อยยังเอ่ย
ไม่ครับ ยังครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ไหนขอดูหน่อยคิวในคิวมีเพลงอะไรอีก
โอ้ยนี่ นี่1 2 3 4 5 6 7ได้ดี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 
งงอ่ะ พักแจกรางวัลก่อนไหมล่ะ มา เนาะ
ดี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 
เอาล่ะ
ก็จำเนื้อไม่ค่อยได้แล้ว
คือตรงนี้คิวแน่นมากนะ กะเล่นถึง 4 ทุ่มครึ่งหรือเปล่า
มีนี้ด้วยนะ
โอ้คนบอกโอเคคุณพี่คะเราจองโรงแรมไว้ถึง ทุ่มครึ่ง ค่ะ
อ๋อโอเค
โอเคก็เดี๋ยวแจกรางวัลดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ได้เลยได้เลย
เรียนเชิญดิฉันขอเรียนเชิญ scorekeeper ด้วยค่ะ scorekeeper ค่ะ scorekeeper คะ พักก่อนก็ได้นะคะโอ้ถ่ายแล้วมี sound ให้ด้วย
หลอนๆไหมเวลามีซับนะ
ดีตื่นเต้นมาก มือคีย์บอร์ดก็น่ารักมือกลองก็ดี แต่คนอื่นก็โอเคนะคะ เดี๋ยวไม่ใช่กีตาร์กับเบสจะน้อยแต่คนอื่นก็โอเคคนอื่นก็โอเค scorekeeper ค่ะ อ้าวช่วยฉันประกาศหน่อยไหมล่ะ
อ่ะโอ้โห เราได้ทีมที่ชนะมาแล้วนะครับ
ไหนวะ มาประกบหน่อยสิไม่รู้ว่าต้องประกาศกันอะไรบ้าง สำหรับผู้ชนะประกาศเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
สีเทา ไม่ได้เยอะนะฮะเท่าไหร่เอง
สีเทาได้
เท่าไหร่
12 12
อ๋อ 12โอเค
12
ใครต่ำสุดเนี่ย
สำหรับสี
ไม่ตายสีแดงที่7
ตายแล้วแกไม่เหลืออะไรให้เขาลุ้นเลยอ่ะ เอาล่ะ
อ่ะ
สีที่ชนะได้แก่
เสียวขี
ไม่เดี๋ยวทุกคนคือทุกคนต้องแก้ก่อนไงค่อยดีใจไง
เอาใหม่อะ
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะสีที่ชนะได้แก่
เสียวขี
สีเขียว
ถูกต้อง
จังหวะต้องเป็นแบบนี้ เอาค่ะสีเขียวสำหรับรางวัลนะคะสีเขียวมีทั้งหมดกี่คนอ่ะ28ไหมคะเดี๋ยวเรียนเชิญสีเขียวด้านหน้าเลยค่ะใช่ไหมคะ ด้านล่างเลยค่ะสีเขียวมาค่ะสีเขียว สีเขียวเอาเร็วเร็วเร็วไม่เอารางวัลเหรอคะเร็ว วางได้ไหม สีเขียวค่ะสีเขียว เนื่องจากเป็นการเตรียมงานที่มีระบบนะคะ การจัดการที่ management อย่างดี รางวัลก็คือ เราจะมอบยังไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว เป็นกรอบรอย โชว์ให้แบร์โชว์
นี่ครับ ฮะ
ใช่
โอเค
ใช่แจกคนต่อคนนะคะเอาอย่างนี้ต้นแถวอยู่ไหนดีต้นแถวอยู่นู่นไหมนู่นไหม
นี่
อ่ะป่ะ เอาเลยค่ะยินดีกับสีเขียวด้วยนะคะรางวัลเป็นกรอบรูปลอยขนาดสแควร์นะคะ
ครับ
เข้าไปเลยครับ อุ้ยถ่ายรูปทันไหมอ่ะ ถ่ายเป็นพิธีแล้วกันเนาะ
ถ่ายรวมไหม
ถ่ายรวมเวที เวทีแกใช่แค่ชื่อก็เต็มแล้วแก เอามาขอรางวัลมาอีกค่ะมาอีกค่ะ ตายแล้วเกิดคำถามว่า ชนะได้อย่างไร แบ่งกลุ่ม อ๋อ นั่นแหละชนะ หัวหน้าทีมน่ารัก น่ารัก เรียนแบบละคร เรียนแบบละครซึ่งสีเขียวเอากวาหมดยังคะกวา เดี๋ยวยังมีรางวัลจับฉลากอีกใช่ไหมคะพี่เนส มีรางวัลเป็นภาพ paint โดยณเดชน์มีทั้งหมดมีรูปเล็ก3รูปรูปใหญ่2รูปแจกโดยการจับฉลากใช่ไหมเอ่ย ค่ะ เห็นไหมขอบคุณพี่เอนะคะช่วยหนูทำมาหากินใครรับแล้วใครรับแล้วรับแล้วจะถ่ายรูปไหมคะหรือว่า ถ่ายรูปอ๋อเก็บได้ไหมก๊อฟได้เนาะ ขอ30 คนเนี่ย
ใครไม่ได้อีก
ไม่หมดเนาะ
หรอมีใครที่ยังไม่ได้ป่ะครับมันเหลือ
น่าจะทำมาเผื่อ
อ๋อโอเค <laughs>
และ เดี๋ยวถ่ายเบียดกันเข้ามาเนาะเอาเท่าที่ได้อะก๊อฟ ระวังมือถือล่วง เอาตรงนี้แหละค่ะนะคะ เบียดกันเนาะเบียดกันเนาะ ตายแล้ว รู้สึกอบอุ่น โอเคขอบคุณค่ะหลังจากได้รางวัลแล้วนะคะจะไปไหนก็ไปค่ะ
สุดยอดนะขอบคุณมากครับ
ขอบ